ปี
จ้ะจอกจอกจอก
จ้านั่นแหละนะคิดถึง คิดถึงลิ้นปี่แทนคำบริกรรม
จ้ะ
คิดจดจ่อประคองที่ลิ้นปี่นั่นแหละ นิ่งแล้วที่นี่ ประคองประคองแล้วเพ่งซะเพ่งเข้าไปที่ลิ้นปี่ ใจกลางลิ้นปี่เนี่ยเพ่งแล้วก็จี้บีบให้น้อยเท่ากับปลายเข็มเนี่ย เพ่งแล้วก็จี้เข้าไปแล้วก็บีบจี้เข้าไปก็บีบให้น้อยเท่ากับปลายเข็มอยู่ที่ลิ้นปี่นั่นแหละไม่ต้องลึกไปหาจิตดอก
จ้ะ สาธุ
นั่นแหละทำไปเรื่อยๆไม่ใช่ บอกมันแล้วไอ้หนุ่มน้อยสองคนเหลือแต่นางน้อยเนี่ย
ยังไม่อยากเอาไว้หรอก
สบายแหละจิตมันเย็นแหละ
คน นี้ไปวัดไปว่าทำทุกข์จ้า
เนี่ย อ๋อ
ทำทุกคนอย่างนี้ คนบอกง่าย
จ้า
จ้า คุณต้องการคนได้เก่ง
จ้า เพ่งซะไม่ใช่เพ่งจี้เข้าไปที่ลิ้นปี่ซะ เนี่ยไหนแม่มันรู้ด้วย <laughs> มันรู้
มันคือ
<laughs> บอกมาเมื่อกี้เนี่ย
จ้า
พุ่งพุ่งเลย
ฉันก็รู้นู่นสูงว่ากันดารมันเยอะ
จิตจะรุดละ 1 2 3 4 5 6 7
จ้า
7อยู่แถวนี่
จ้า
8แหละมีก้อนอะไรมากิ้งในคอละไม่ใช่8แหละระดับ8แหละใกล้จะบรรลุละ
จ้า
แตกละรุดละ จิตวางเองอาการจิตวางเองนะไม่ใช่
จ้า
พอรู้ไหม พอรู้ไหมว่าจิตวางเอง
จ้า